ตอนนี้ก็คือมันจะมีได้อยู่2วิธี วิธีที่1ก็คือจะจองผ่านทางออนไลน์ ส่วนวิธีที่2จะต้องมาซื้อแถวมาต่อแถวซื้อเอง แล้วก็ถามว่ายากบ่มันก็สะดวกขึ้นจากเก่าหลาย เพราะว่าเมื่อก่อนนี้มันจะยังยากกว่านี้ล่ะทางเพิ่นภาครัฐเพิ่นเห็นเพิ่นก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมาดีขึ้นหลาย
แล้วเราจะสามารถเลือกที่นั่งได้ไหม
เราไม่สามารถเลือกที่นั่งได้ เพราะว่ามันจะเป็นระบบ random แต่ว่าถ้าอย่างมาถ้าสมมุติว่าเรามาเป็นกรุ๊ปแบบนี้เป็นกรุ๊ปใหญ่ ๆ แล้วก็ต้องให้บริษัททัวร์เป็นคนส่งเอกสารเข้ามาว่าเราจะไปเที่ยวไหน จำนวนกี่คนแต่เราจะเลือกโบกี้ไม่ได้เหมือนเดิมสำหรับเป็นนักท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นประเทศไหนๆที่อยู่ในเอเชียหรือว่ายุโรปเนาะก็ต้องเป็นพาสปอร์ตอย่างเดียว border pass อย่างคนไทยยกตัวอย่างคนไทยบัตรประชาชนก็ไม่สามารถจองได้ แล้วก็border pass ก็ไม่สามารถจองได้ แต่ถ้าเป็นคนลาวถึงจะสามารถจองได้ก็มีบัตรประชาชน แล้วก็มีพาสปอร์ตแล้วก็มีทะเบียนบ้าน ถ้าส่วนออนไลน์เนาะออนไลน์นี่ก็จะสามารถพี่ต้องมาเหมือนว่ามาลงทะเบียน ลงทะเบียนก่อนหรือว่าใช้เป็นเบอร์เราหรือว่าเป็นสัญญาณโทรศัพท์ของเราถึงจะสามารถ จองผ่านแอปได้แอปหนึ่งเนี่ยก็สมมุติว่าเราแค่คนเดียวก็สามารถจองได้3แต่เราสามารถเพิ่มได้ถึง10คนในแอปหนึ่ง